สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาสองหน้าราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ มีรถสวยๆมาแนะนำคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันกับคันนี้นะครับ Toyota Vigo ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้จะเป็นตัว สองจุดเจ็ด เจ นะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะครับ คันนี้ทางร้านของเราก็ได้ใส่เป็นแม็กใหม่ยางใหม่ไว้ให้แล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสน ต้นๆเองเท่านั้นเองครับ ส่งสบายๆครับ สี่พัน กลางๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว smart cab นะครับ cab สามารถเปิดได้นะครับผมให้ชมภายในกันครับ ก็จะมีเครื่องเสียงมาให้ด้วยครับ ชุดใหญ่เลยนะครับ ภายในอุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้ปกติหมดนะครับ สวยๆเลยครับ ได้รถสวยทั้งภายนอกและภายในครับ อุปกรณ์ของแต่งก็จัดมาให้เต็มในราคาแค่ สองแสน ต้นนะครับ ส่งเพียงแค่ สี่พัน กลางๆเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้า เราต้องการรถใช้งานที่ค่างวดไม่แพงนะครับ คันนี้ก็ถือว่าเหมาะนะครับ ส่งสบายๆครับ ทางร้านของเราการันตีให้คุณลูกค้าเลยนะครับ บริการหลังการขายให้ถึง สาม เดือนเต็มๆเลยนะครับ ดูแลหลังการขายให้ครับยันยาวๆนะครับ ถ้าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ ก็เข้ามาได้เลยครับ ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์ทุกสาขานะครับ รถสวยๆราคาเบาๆ ส่งเบาๆนะครับ มีให้ท่านแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์ก็มีรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาให้ชมอีกหลายๆคันเลยครับ รอติดตามนะครับ